ราชบุรีมีกลยุทธ์นะครับบอกให้ฟังเสียงเลย
เดมี่เดมี่โอ้โหนี่ครับเล่นของแล้ว
ไอ้มีไม่ทันพายมึงจะเข้าป่าแล้ว
ไอ้เหี้ยยังไม่ทันไรไม่จะเข้าป่าแล้วไอ้ชิบหาย โอ้โหตายแล้วยังไม่ทันจะแข่งเลยเข้าป่าแล้วเว้ยเฮ้ย
ผมก็ทำนะครับหัวถูกก็
โอ้เอาเอา
มาดูนะครับร้านลีสุราษฎร์ไปจะเขาก่อน
เส้นชัยนี่เส้นชัย
หัวบ้านได้บอกนะครับมากระวัง
เอามา เอาแล้ววะ
ใครปิดตาข้างหน้าใครอ่ะ
ผมเทวดาปีนี้จะเรียกเข้ามา
พี่ยักษ์ครับอันนี้พี่ยักษ์อิทธิพโล กับเซมี่
กรรมการกรรมการช่วยผูกตาให้ด้วยครับ
สื่อสารกันแล้วตอนนี้ รอบรองรอบรอง
มี่
อันนี้ที่หนึ่งได้กี่บาทเนี่ย
ผูกตาเสร็จแล้วยกนิ้วให้ดูด้วยนะว่ากี่นิ้ว
มี่
ถ้ายกสองหกสามโอเค
ชิงเงินรางวัลร้อยห้าสิบบาทครับตอนนี้
มันไม่ปลอดภัยแล้วอาจารย์ตอนนี้
โน่นกรรมการน้ำปืนผูกอยู่
ตอนนี้ ไปแล้ว
น้ำปืนผูกให้อยู่
เดี๋ยวดูแล้วกันนะครับ
ใคร
รอบรองชนะเลิศชนะเข้าชิง
ภารกิจไม่มาดู มาดูรายการนี้ครับกรรมการที่ว่าวันนี้ครับผู้ได้ท้ายต่อ
นะครับ เมื่อวานนี้ชนะไปสามไฟติด อิทธิพโล เอาแล้ววะ เดี๋ยวดูแล้วกันนะครับวันนี้
ต้องอาชีพไหมอาจารย์
อัดฉีดได้
เบียร์สามลัง
เบียร์สามลังมึงก็แดกคนเดียวดิเบียร์สามลังเนี่ยชิบหาย
ของวันนี้ รองชนะเลิศ
แสงโสมไหม
ใครชนะก็
อ๋ออยากกินแสงโสมอาจารย์
ได้ตัวขึ้นไป
อ่าแสงสมแสงสมแสงสม
รองชนะเลิศผู้แพ้
แสงโสมแสงโสมแสงโสม
ก็พอ
ได้ได้
หนึ่งนะ
ชิงอันดับสาม
อ่าดูแล้วกันนะครับตอนนี้กำลังแข่งขันกันอยู่นะครับหัวใบไพ่บอร์ด
ราชบุรีอยู่ลงน้ำซ้าย
สำนักวิมานอสูรนะครับ อิทธิพโลครับพี่ยักษ์เราครับกับเสมี่นะ แข่งขันนะครับเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับ
อบต ผู้ช่วยเอก
ลิ้นสุด
โอเคได้เลยค่ะ
อยู่ลงน้ำขวา
ได้เลยค่ะจะวิ่งจากนู่นมานี่ได้หมดเลยค่ะ
อ้าว เริ่มมาไล่ยักษ์มึงเอาวะ
จะเอายังไงได้หมดเลยค่ะ เอาไงอ่ะ
อันนี้รอบรองชนะเลิศนะครับ
ด้านวันนี้มีโดนมาด้วยนะ
วันนี้รับลูกศิษย์อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับผมนะตอนนี้รับลูกศิษย์อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์นะ
ใครอยากจะใจความหลังอาทิตย์นี้กับเขาเลย
มาเชียร์ครับผมก็รับลูกศิษย์อยู่แล้วนะครับตอนนี้ผมแวะมาเชียร์ก่อน
รอด
มันจะเข้าชิงแล้วครับ
เดี๋ยวเราเป่าวน
อ๋อมีโดนด้วยมีโดนด้วย มีโดนด้วยเอามา เดี๋ยวมีอัดฉีด
อาจารย์เขาบอกเรา
ฮะ
ราชบุรีกองเชียร์มากี่คนมายืนริมสายหมดเลย
เป่าวนให้ชนะอย่าขี้เชื่อหนูเขาหาว่าเราจะโกงอาจารย์
เอาเอาตายแล้ว
ชิบหาย
เอาละถ้าเกิดไอ้ไอ้ฝั่งนั้นมันมันพายเข้าฝั่งอะไรก็คงจะโดนแล้ว เอาละทีนี้
มาดูนะครับ ว่ายังไงนะครับสำหรับคู่นี้แม่ โดนไปวิ่งช่วยนะครับตรงนั้นนะ
อีโมมันจะไปวิ่งเชียร์มาจากนู่น
เด็กๆเทียบกันนะเอา
อ๋ออีโมวิ่งเชียร์ครับโอ้ไปแล้วอีโมไปนู่นแล้ว
นะ
ไปไปซื้อไปดู
อีโม
ถ้ามันตกหลุมตรงนั้น
ข้างหน้า
เดิน
มันหัวทิ่มลงเลยนะ
ไม่เป็นไรให้มันหัวทิ่มตกน้ำเลย <laughs> มันไม่รู้
อันนี้ก็ข้อเปลี่ยนเสียงนะครับใช้สำเนียงราชบุรีนิดนึงฮะ
หายละ โอ้โหนี่โค้ชโมครับ
ไหนๆก็ต้องรับพื้นที่เขาแล้วนะฮะ
โค้ชโม โค้ชลงมือเองเลยตอนนี้ครับโค้ช
เดี๋ยวปีหน้าผมจะพากสามภาษาครับ
เมื่อวานชนะสามไฟติด
ภาษาใต้ภาษากลางภาษาอีสานภาษาพม่าพูดไม่เป็น
อ่าดูครับดู ฝั่งริมสุดครับของเรานะครับ
ได้เปรียบฮะ
โอ้โหราชบุรีได้เปรียบด้วย
แน่นอน
เอา
เออ
เอาว่าเว้ยฟังโค้ชเว้ยไอ้มี่เว้ย
เดี๋ยวปีหน้าราชบุรีมาต้องหัดพูดใต้บ้างเลยนะฮะ
ดูนะครับดู
อาจารย์ก็ให้อาจารย์หัดพูดใต้นะนะ
ได้ได้ได้
เขาเขา
ไม่ทราบว่าเดี๋ยวอาจารย์ลงไปเองหรือเปล่าครับครูพิเศษ
เข็ดลิ้น อาจารย์เข็ดลิ้นหมดแล้วเขาบอก
เจ็บลิ้น
พี่ พี่ต้องเอาเครื่องบินมานะคะ
มาแล้วตอนนี้
อ่า ถ้าไม่นั้นพี่ลงไปไม่
ฮะ
พายของอาจารย์กิ่งนะฮะ
ได้อ่ะ พี่หนูจะเติมลิ้นพี่ต้องถ่าย
โอ้โหตายห่าแล้ว
ใช่ฮะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งลงมือเลยเฮ้ยอย่าเอามือลงในน้ำเลยเฮ้ย
อ่ะ
มันได้เปรี้ยวเสี้ยวเรียกเลยนะ
มาดูนะตอนนี้
แม่โอ้ภาษาสุพรรณไปแล้วกู
เอาละทีนี้นะครับรอลุ้นครับรอลุ้นอิทธิพโลครับ อิทธิพโลอยู่นู้นนะครับอิทธิพโล
มาดูครับสำหรับคู่นี้นะครับ
พี่ยักษ์
เขาเขาเขาวางแล้วราชบุรีหงลังนึงอะนะ
อ๋ออ้าวมาแล้วครับตอนนี้เริ่ม
โอ้โห
หงหนึ่งลัง โอ้โหหงหนึ่งลังด้วย
โอ้โห
ลาลีครับลาลีลาลีกับสุราษฎร์
ทีมราชบุรีนี่เชียร์ลิเวอร์พูลแน่เลย
ไม่ไม่เมากินลี
หัวใบท้ายบอร์ดไงนี่ปิดปาก
ผู้ช่วยเอกบอกว่าไม่น้อยหน้าครับถ้าผู้ช่วยเอกชนะผมว่าผมให้เอเจนซี่หนึ่งลังเหมือนกัน
เอาละปิดปากแล้ว เข้าแล้วเข้าแล้ว
นะกินกับเมาด้วย
เอาเตรียมไว้ เอาหน้าหันตรงไหม
หัวไม่ได้กลับบ้านดิ
เอา
กรรมการกำลังเช็คเลยครับ
ตอนตอนคัดเลือกไม่ตกน้ำไม่รู้วันนี้จะตกน้ำหรือเปล่า
กรรมการหนี
เอามาแล้ว
อย่าไปบอกก็เลย
อ่ารอดูนะครับรอดู
ให้ ให้เขาจัดการเองของเขา
อิทธิพโล
เธอก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันเฮ้ยเธอเธอนึกถึงไอ้ไอ้ไอ้นั่นไหม
เอาละเอาละ
ไอ้กี้เบิร์ดอะ
โอเค
อ้าวขอต้อนรับหลวงสาโรจน์นะครับไปจากการประชุมแล้ววันนี้มาไม่ทันครับขอโทษนะ
เอาวะ รอรอรอครับรอดูแล้วกันนะครับว่าใครจะชนะนะครับอันนี้รอบรองชนะเลิศ
เดี๋ยวเขาจัดการเรื่องถูเอง
เขาดึงมาอย่างเงี้ยนะ
ยังไม่ชิง
มาดูคู่นี้ครับ มาดูกันออกออก
เอารอ ไปไปไปเอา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 เว้ยเอาเว้ยเฮ้ยเฮ้ยพะโลเว้ย อิทธิพะโลเว้ยเอาบันไลแล้วเฮ้ยพะโล เฮ้ยเฮ้ยไอ้ยักษ์เว้ย ยักษ์เว้ย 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 ยักษ์เว้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 พะโลเว้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยเรือล่ม ไอ้เหี้ย เรือล่มไอ้เหี้ยโอ้เรือล่มแล้ว โอ้ ไปละเรืออย่าลำเล็ก ไอ้เหี้ยโอ้ย
โดนไปส่งมาแล้ว
ชิบหายเรือล่มเรือล่มไปแล้วครับ อิทธิพโลกู อะไร ชิงที่สองเอาครับอันนี้ไอ้ชิงที่สาม โอ้ยโอเค ครับผม